พระโสดาบันรู้จักปัญจุปาทานขันธ์ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อได้แลสาวกของพระอริยเจ้า ในธรรมวินัยนี้ มารู้จักความก่อขึ้นแห่งอุปาทานขันธ์ห้า รู้จักความตั้งอยู่ไม่ได้ของอุปาทานขันธ์ห้า รู้จักสรอยของอุปาทานขันธ์ห้า รู้จักโทษอันไร้กาจของอุปาทานขันธ์ห้า รู้จักอุบายที่ไปให้พ้นอุปาทานขันธ์ห้านี้เสียตามที่ถูกที่จริง ภิกษุทั้งหลาย เมื่อนั้นแหละสาวกของพระอริยเจ้า ผู้นั้นเราเรียกว่าเป็นพระโสดาบันผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เที่ยงแท้ต่อพระนิพพานจักตรัสสู้ธรรมได้ในการเบื้อง พระโสดาบันรู้จักอินทรีย์หก บาลีมหาวานสอเสือนิคหิต19 271 902 903 07 ภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์หนึ่ง หกอย่างเหล่านี้มีอยู่ หกอย่างอะไรเล่าหกอย่างคือ จักขุนทรีย์โสตินทรีย์ คานินทรีย์ชิวหินทรีย์ กายินทรีย์ มนินทรีย์ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อได้แลอริยสาวกมา รู้จักความก่อขึ้นแห่งอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ รู้จักความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ รู้จักสรอยของอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ รู้จักโทษอันไร้กาจของอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ รู้จักอุบายที่ไปให้พ้นอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ ตามที่ถูกที่จริง ภิกษุทั้งหลาย เมื่อนั้นแหละอริยสาวกนั้น เราเรียกว่าเป็นพระโสดาบันผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เที่ยงแท้ต่อพระนิพพานจักตรัสสู้ธรรมได้ในการเบื้องหน้า โสดาปติมรักจะสระอัมพวก บาลีขอไข่นอหนูพินทุทอธงสอเสือนิคหิต17 278 469 08 ก สัทธานุสารี ภิกษุทั้งหลาย ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวน เป็นปกติมีความเปลี่ยน เป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี ยังลงสู่สัมมัตินิยาม ระบบแห่งความถูกต้อง ยังลงสู่สัปปุริสภูมิ ภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันกระทำแล้ว จะเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่